ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือประเพณีฮักบั้งไฟพุเตยประจำปี 2566 ณ บริเวณสำนักงานเทศบาลตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันเสาร์ที่ 20 และวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2566 นี้วันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมชมขบวนแห่บั้งไฟเอที่สวยงามตระการตาขบวนรำขบวนวิถีไทยผาแดงนางไอสุดยิ่งใหญ่ถึง 14 ขบวนชมการร่ายรำจากขบวนนางรำที่อ่อนช้อยสวยงามและขบวนการละเล่นวิถีไทยแนวความคิดสร้างสรรค์สอดคล้องกับวิถีไทยขบวนบั้งไฟเอผาแดงนางไอที่ยิ่งใหญ่ตระการตาสืบสานประเพณีไทยอีสานให้ยิ่งใหญ่วันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมขอเชิญชมการจุดบั้งไฟล้านถวายเจ้าพ่อเจ้าแม่พุเตยและการแข่งขันจุดบั้งไฟสูงทั้งบั้งไฟแสนและบั้งไฟหมื่นกลางวันชมการแสดงสดวงดนตรีเต็มโชว์สุดมันเต็มอิ่มกับเบิ้ลปทุมราชเต็มวง
อายเห็นทุกวิธีทางอยากได้นางเป็นเมียแต่
กลางคืนชมหมอลำคณะใหญ่อีสานนครศิลป์นิวเจนจนซอดแจ้ง
อีสานนครศรีเปิดฤดูกาลครับแฟนเพลงครับนามนี้ขอฝากไว้สู่อ้อมใจแฟนเพลงด้วยเถิดหนาเปรียบประดุจพระจันทร์ส่องนภาส่องลงมาสู่กลางใจของแฟนๆ
การแข่งขันบั้งไฟสูงแข่งจุดบั้งไฟแสนชิงเงินรางวัลรวมกว่า 60,000 บาทแข่งจุดบั้งไฟหมื่นชิงเงินรางวัลรวมกว่า 22,000 บาทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 056797650 สำนักงานเทศบาลตำบลพุเตยในวันและเวลาราชการวันเสาร์ที่ 20 และวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมนี้พบกันที่ประเพณีฮักบั้งไฟพุเตยประจำปี 2566 ที่บริเวณสำนักงานเทศบาลตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ที่สุดแห่งการอนุรักษ์ประเพณีอีสานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือยิ่งใหญ่ตระการตากว่าทุกปีปีนี้พลาดไม่ได้สนับสนุนการจัดงานโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์และเทศบาลตำบลพุเตยประเพณีฮักบั้งไฟพุเตยประจำปี 2566 นายกจินตนาจัดให้